ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังเสียงธรรมจากวัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ 15 ตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage วัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ 15 มูลนิธิวัดตาลเอน พระครูสมุจิรายุทธ อธิฉันโท หรือช่องทาง YouTube วัดตาลเอน สื่อพุทธวิปัสสนา ติดต่อสอบถาม 035 778 552 สำนักงานวัดตาลเอน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กัมมังสเต วิภชติ ยะทิทังหีนัปปนีตตายะ สานิกัมมานินยันติทุกขาติง ติอิอิอิณ บัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในสัตถุธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องฉลองศรัทธา คือความเชื่อ ประสาทะความเลื่อมใส อันเป็นแนวทางสำหรับฝึกฝนอบรม กายวาจาใจของตนในธรรมด้วยวิริยะ ความภาคเพียร สติความระลึกได้ ปัญญา ความรอบรู้ จนกว่าจะพอสมควรแก่เวลา สำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรม8ค่ำ เดือน7 ปีฉลูตรงกับวัน พฤหัสบดีที่3มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เป็นวันอัฏฐมีบูชา เป็นวันที่บูชาพระพุทธเจ้า ในวันซึ่งถวายพระเพลิงพระบรมศพพระพุทธสรีระ ณ มกุพันธนะเจดีย์ เมืองกุสินารานคร แล้วก็เกิดพระบรมสารีริกธาตุขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกถือว่าเป็นสวัสดิมงคล ให้พวกเราชาวพุทธได้มีโอกาสกราบไหว้สักการะ บูชานะซึ่งพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุกับพระธรรมธาตุนี่ต้องอยู่คู่กัน คือถ้าเราบูชาพระบรมสารีริกธาตุคือพระอัฐิ หรือกระดูกของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ต้องน้อมเอาธรรมะอันเป็นธาตุบริสุทธิ์ มาประพฤติปฏิบัติขัดเกลาจิต ของเราให้เกิดความผ่องแผ้วในดวงจิต และสำหรับวันที่3มิถุนายนนี้ก็ยังเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระราชินี ก็ถือได้ว่าวันนี้เป็นวันที่เกิดสิริมงคลแก่ชาวไทยนะ สำหรับวันอัฐมีบูชาเนี่ย คือพระพุทธเจ้าเนี่ยหลังจากที่ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว เหล่ามลกษัตริย์ก็ พากันตั้งพระศพของพระพุทธเจ้าไว้ เพื่อให้ชนทั้งหลายได้สักการะบูชา ทีนี้ก็มี บรรดาพระภิกษุทั้งหลายที่ทราบข่าวก็เดินทางมา ถวายสักการะบูชากัน จากทิศต่างๆอย่างมากมาย จากทิศต่างๆอย่างมากมาย ทีนี้ก็ ประชาชนทั้งหลายก็พากันมาสักการะบูชาเยอะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เกิดความอัศจรรย์ก็คือว่า เทวดาได้โปรยปรายดอกมณฑารพ คือดอกมณฑารพเนี่ยว่ากันว่าเป็นดอกไม้ทิพย์ นะดอกไม้ทิพย์ ซึ่งเราเทพเทวดาจะโปรยปรายลงมา เพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันตรัสรู้และก็ในวันดับขันธปรินิพพาน ทีนี้ดอกไม้ทิพย์เนี่ยก็มีความใหญ่โตสวยงามมากนะ ว่ากันว่ากลีบของดอกไม้อันเนี้ย คือดอกมณฑารพในประเทศไทยก็มีนะ แต่ว่าเป็นต้นไม้ที่ชื่อมณฑารพ คือเราจะมารองแบบ ดอกไม้บนสวรรค์มานั่นแหละ มณฑาทิพย์ นะมณฑารพเนี่ย ลักษณะก็เป็นกลีบๆนะ หาดูไม่ยากหรอกนะพอมีอยู่ รูปภาพมีทั่วไป ทีนี้ก็ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง เมื่อได้มาสักการะพระบรมศพ ของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยก็เลยเก็บดอกมณฑารพเนี่ย ไปเป็นที่ระลึก ทีนี้ในระหว่างทางก็เกิดแดดร้อน แดดร้อนก็เลยเอาดอกมณฑารพเนี่ย ป้องศีรษะเดินไป ป้องศีรษะเดินไป ทีนี้ฝ่ายพระมหากัสสปะเถระเจ้าเนี่ยทราบ ว่าพระพุทธเจ้าทรงประชวร อย่างหนักมากก็เตรียมจะมาเข้าเฝ้า ทีนี้พอเห็นผู้ชายคนนี้เดินผ่านมาและใช้ดอกมณฑารพ ป้องศีรษะมาก็เลย รู้ทันทีเลยทราบทันทีเลยว่า บัดนี้พระบรมศาสดาได้ดับขันธ์แล้ว เพราะว่าพระมหากัสสปะนี้ รู้อยู่ ในใจอย่างชัดเจนว่า ดอกมณฑารพเนี่ย ไม่ได้ มีโดยทั่วไปดอกมณฑาทิพย์จะเรียกมณฑาทิพย์ก็ได้มณฑารพก็ได้เนี่ยนะ จะมีเฉพาะวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ซึ่งผ่านไปแล้ว เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ไปแล้วเมื่อ45ปีที่แล้ว เพราะตอนนี้พระพุทธเจ้าอายุ80พระมหากัสสปะ สังฆพุทธชิโนรส เมื่อท่านได้เห็นดังนั้นท่านก็ทราบด้วยจิตของท่านว่าอ๋อ บัดนี้พระบรมศาสดาได้ดับขันธ์แล้ว แต่ก็ถาม ทราบนะแต่ก็ถามเพื่อให้พระภิกษุทั้งหลายที่ยังไม่ได้บรรลุคุณธรรมเนี่ย ที่ตามกลุ่มของพระมหากัสสปะอยู่ คือพระมหากัสสปะนี้ท่านเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งมีศิษยานุศิษย์ ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์มาก ท่านก็ ถามว่า ดูก่อนอุบาสก ดอกมณฑาทิพย์นี้ท่านได้แต่ใดมา อุบาสกก็ตอบพระมหากัสสปะ เถระเจ้าสังฆพุทธชิโนรส ชินบุตร ผู้ประเสริฐว่า ข้าแต่พระเถระผู้เจริญ กระผมได้ไปถวายสักการะ พระพุทธสรีระ ขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ คือพระพุทธเจ้ามา บัดนี้พระองค์ได้ดับขันธ์แล้ว เมื่อวันขึ้น15ค่ำเดือน6ถ้าเป็นปีอธิกมาสก็เป็นขึ้น15ค่ำเดือน7นะ และตั้งพระสรีระเอาไว้ ที่เมืองกุสินารา บัดนี้ก็ใกล้7ราตรีแล้วนะ บรรดาภิกษุทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอนาคามีบุคคล เป็นพระสกทาคามีและเป็นพระโสดาบัน ต่างก็ปรงธรรมสังเวชนิ่งอยู่ ส่วนพระภิกษุจำนวนหนึ่งซึ่งยังไม่ได้บรรลุคุณธรรมชั้นสูงใดๆดังกล่าวแล้วเนี่ย เมื่อได้ยินเสียง กล่าวของอุบาสกว่าบัดนี้พระบรมศาสดา ได้ดับขันธ์แล้วเนี่ย คือโยมต้องเข้าใจก่อนนะท่านผู้ฟังพระคุณเจ้าก็ดีเจริญพรญาติโยมก็ดีว่า อารมณ์ของคนที่กำลังจะไปเยี่ยมคนป่วย ซึ่งผู้ที่ป่วยไข้นั้นน่ะ เป็นผู้ที่เราเคารพรัก สักการะบูชามาก ถ้าเปรียบก็เหมือนเป็นพ่อแม่เรา นะหรือเป็นบุพการีผู้มีพระคุณ เหนืออื่นใดท่านให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรามาได้ทั้งหมด อย่าว่าแต่เงินทองทรัพย์สินเลยแม้กระทั่งชีวิตของท่าน ท่านก็ให้เราได้และที่สำคัญคือท่านให้ร่างกายเรามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย รู้ว่าแม่ป่วยรู้ว่าพ่อป่วยเนี่ย เราก็ตั้งใจเดินทางจะไปเยี่ยมเยียน ทีนี้พอมาระหว่างทางมาทราบข่าวเลย ว่าคุณพ่อคุณแม่เราได้สิ้นลมซะแล้ว เราเดินทางไปไม่ถึงเนี่ยแหมมันเสียใจนะ อันนี้พูดถึงปุถุชนคนธรรมดานะ ปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยเสียใจแน่นอน แหมรถไม่น่าติดเลย แหมเราไม่น่าออกจากบ้านช้าถ้าเรามาเร็วกว่านี้สักนิดนึงเราจะทันเห็นใจแม่นะเห็นใจพ่อตอนจะละ จากเราไปอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็อดเสียใจไม่ได้หรอกบางคนก็ร้องไห้เลย ในกรณีนี้ก็เช่นกันนะพระภิกษุที่ไม่ใช่พระอริยบุคคลดังกล่าวแล้วก็ ร้องไห้เสียอกเสียใจ เอามือทุบอกทุบตัว ว่าไม่น่าเลยพระศาสดาไม่น่าดับขันเลยพระพุทธเจ้าข้า ร้องไห้กันโฮเลยนะ ก็ท่านยังเป็นปุถุชนอยู่ถึงแม้จะเป็นพระสงฆ์ก็ตามนะ แม้โยมอาตมากล้าพูดตรงไปตรงมาเลยนะ วันที่ 25 มกราคมเนี่ย พอมีข่าวแจ้งว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญซึ่งเป็นอุปัชฌาย์อาตมา มรณภาพแล้วแม้ใจหายวาบเลยนะโยม เพราะว่ายังไม่ใช่พระอรหันต์นะ ใจหายวาบเลยแต่ไม่ถึงขนาดน้ำตาไหลก็ใจหายวาบเลยโยม มันเหมือนมันว้าเหว่เลย พระอุปัชฌาย์มรณภาพแล้ว วันที่พระครูปัญญาสิทธิคุณมรณภาพก็เหมือนกันพอเขาโทรมาแจ้งโหอาตมาใจวาบเลยเหมือนกันนะโยม โยมย่าอาตมาเสียชีวิต ปีเดียวกับหลวงพ่อจรัญปี59พอทราบว่าโยมย่าเพราะว่าแต่เด็กเล็กเล็กๆเราก็ไปเที่ยวบ้านโยมย่าโยมย่าก็ทำกับข้าวให้ทานบ้างทำขนม ให้ทานบ้างอุ้มเราบ้าง เล่นกับเราบ้างอะไรเงี้ยนะ ให้เงินเราใช้บ้างนะแม้ใจหายวาบเงินนะโยมนะ แต่ไม่ถึงขนาดร้องไห้แต่มันก็ใจหายวาบเนี่ยเราก็เลยเข้าใจเลยพระสงฆ์ทั้งหลายก็ร้องไห้กันนะโยมพระพุทธเจ้าดับขันธ์เนาะ ทีนี้มีพระอยู่รูปหนึ่งคือชื่อพระสุภัททะ คือพระสุภัททะเนี่ยท่านบวชเมื่อตอนมีอายุมากแล้วนะเหมือนคล้ายๆหลวงตาเลืองเนี่ยหลวงตาสุรินเนี่ย แต่ว่าหลวงตาเลืองกับหลวงตาสุรินนี่ ก็ ไม่ได้มีอารมณ์แบบเดียวกับพระสุภัททะนะแต่พระสุภัททะเนี่ย ท่านหัวเราะโยม พอรู้ว่าพระพุทธเจ้าดับขันธ์นะท่านหัวเราะ แล้วท่านก็ปลอบโยนบรรดาเพื่อนภิกษุที่ร้องไห้นะ ว่า จะร้องไห้ทำไม ในเมื่อพระบรมศาสดาดับขันธ์พระปรินิพพานไปแล้วเนี่ย นับว่าเป็นโชค นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐของเรา เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมีใครมาคอยจุกจิกจู้จี้บังคับเรา ก็บัญญัติวินัยไตรสิกขาทั้งหลายเป็นร้อยๆข้อเนี่ย ที่เราต้องเคร่งครัดกันตั้งแต่ปาราชิก4สังฆาทิเศษ13อะไรนะ ก็เพราะว่ามีพระศาสดานี่แหละคอยบัญญัติ ต่อจากนี้ไปไม่ต้องมีใครบัญญัติวินัยแล้วเป็นอิสระต่อกันและกัน ใช้ชีวิตตามใจชอบท่านไม่ดีใจเหรอ ท่านก็ยิ้มร่าหัวเราะสนุกสนานรื่นเริงของท่าน พระสุภัททะเนี่ยนะ ขณะนั้นเองพระมหากัสสปะเถระเจ้าสังฆพุทธชิโนรสเนี่ย ท่านได้ฟังดังนั้นท่านก็สลดใจว่าแหม พระศาสดาดับขันธ์ยังไม่ทัน ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระเลย ก็มีการจ้วงจาบพระธรรมวินัยขนาดนี้แล้ว ต่อไปสงฆ์จะปกครองยาก ต่อไปสงฆ์จะปกครองยาก แนวความคิดนี้แหละทำให้เกิดมีการสังคายนาพระไตรปิฎกขึ้นมา เพื่อร้อยกองพระธรรมวินัยให้เป็นหมวดหมู่ จะได้นำมาประพฤติปฏิบัติกันอย่างในปัจจุบัน ก็เกิดจากพระสุภัททะเนี่ยอย่าไปโทษพระสุภัททะก็ไม่ได้นะเพราะพระสุภัททะนี่ก็เป็นต้นเรื่อง ทำให้พระมหากัสสปะเถระเจ้าสังฆพุทธชิโนรส มีความดำริอย่างนั้นเราตัดภาพมาที่วัน ถวายพระเพลิงก่อนยังไม่พูดถึงตรงนั้นมันเป็นคนละเรื่องกัน ท่านก็เร่งฝีเท้าเดินทาง มายังเมืองกุสินารา ก็มาถึงวันที่7พอดีตอนนั้นพวกมลกษัตริย์ และเหล่าภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยก็ปรึกษากันว่าพอถึงวันแรม8ค่ำนะคือวันรุ่งขึ้นจากพระเจ้านิพพานได้7วันแล้ววันรุ่งขึ้นคือวันแรม8ค่ำเนี่ย จะทำการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ ตอนนี้ฝ่ายมลกษัตริย์นะก็เป็นผู้จุดไฟ นะจุดไฟ ก็ปรากฏว่าจุดอย่างไรก็แล้วแต่ไฟไม่ติด จุดอย่างไรก็แล้วแต่ไฟไม่ติด เหตุที่ไฟไม่ติดก็เพราะว่าเทวดาไม่ยอม เทวดาเนี่ยท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มากท่านไม่ยอม คือว่าท่านต้องการจะให้รอพระมหากัสสปะก่อน เพราะว่าพระมหากัสสปะเนี่ยเป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้า ให้ความ นับถือให้ความเคารพให้ความเมตตาให้ความเกรงใจมาก ถึงขนาด เอาสังฆติของพระพุทธองค์เนี่ย มอบให้กับ พระกัสสปะมหาเถระเนี่ยครองนะ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า ธรรมวินัยจะเป็นศาสดาแทน อย่าลืมนะวันวิสาขะจำได้ใช่ไหม พระพุทธเจ้าทรงบอกกับพระอานนท์ว่าพระธรรมวินัยเนี่ยเป็นศาสดาแทนพระพุทธเจ้าคือให้เรานับถือพระศาสดาคือธรรมวินัยนะ ถ้าพระเจ้าไม่ตรัสอย่างนี้เนี่ยสันนิษฐานว่าท่านจะบอกว่าให้พระมหากัสสปะเป็นศาสดาแทน มีผู้รู้หลายๆคน ตั้งข้อคิดเห็นขนาดนี้เลยนะ เพราะว่าในบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยไม่มีองค์ไหนเลย ที่พระพุทธเจ้าจะทรงประทานสังฆติให้เพราะสังฆตินี่เป็นผ้าสำคัญของพระสงฆ์ใช่ไหม นี่แสดงว่าพระมหากัสสปะนี่ไม่ธรรมดา นะฮะ ทีนี้เทวดาก็บอกว่าต้องรอ จุดยังไงก็ไม่ติดนะฮะแต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้นะว่าเทวดาต้องการแบบนี้ ฝ่ายพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็แล้วเรามาลักษารนะ ก็ได้กราบเรียนให้พระอนุรุทธเถระพระอนุรุทธเถระเนี่ยท่านเป็นผู้เลิศทางด้านทิพจักขุ คือมีตาทิพย์อ่ะ ก็เลยให้พระอนุรุทธเนี่ย ท่านเข้าทิพจักขุญาณตรวจดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น พระอนุรุทธเถระเจ้า ก็บอกว่าเทวดาให้รอพระมหากัสสปะ ทีนี้พอคณะของพระมหากัสสปะมาถึงโยม ท่านก็เข้าไปที่บนพระจิตกาธานเขาเรียกว่ามะกุพันธนะเจดีย์คือเดิมเนี่ย เป็นสถานที่ครอบมงกุฎให้พวกเจ้าเมือง กุสินาราเขาจะไปทำพิธีครอบมงกุฎกันตรงนั้น เขาเรียกว่ามกุพันธนะเจดีย์คือเป็นที่ครอบมงกุฎสถาปนาเป็นกษัตริย์เป็นเจ้าผู้ปกครองนคร แต่ว่าพวกมัลลกษัตริย์เนี่ยให้เกียรติพุทธเจ้า เอาที่ที่ครอบมงกุฎตัวเองเนี่ย เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ ฟังให้ดีนะ คือคนอินเดียสมัยก่อนเนี่ยยึดมั่นถือมั่นเรื่องระบบชนชั้นมาก แต่ถึงจะยึดมั่นถือมั่นขนาดไหนเนี่ยก็เอาสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นมงคลที่สุด คือที่ครอบ พระมงกุฎชฎานะพูดเป็นภาษาคนไทยเนี่ยให้กับกษัตริย์มัลละเนี่ยเป็นถวายที่พระเพลิงพระบรมศพเนี่ย ทีนี้พระมหากัสสปะเถระก็ขึ้นไปบนจิตกาธานก็ ไปกราบที่เบื้องปลายแห่งพระพุทธสรีระ ก็เกิดเหตุอัศจรรย์คือพระพุทธสรีระเนี่ยอาตมาไม่ได้เล่าไปตอนหนึ่งว่าใช้ผ้า500คู่พันห่อ แล้วก็อยู่ในหีบซึ่ง ใส่น้ำมันจันหอม เอาไว้นะ เสร็จแล้ว พระพุทธสรีระเนี่ยแสดงความอัศจรรย์คือฝ่าพระบาทนะ ได้ยื่นออกมา นอกผ้า500ชั้น และนอกหีบศพ เนี่ยเหมือนเราเห็นเหมือนโยมมองไปกลางศาลาเนี่ยโยมเห็นหีบที่ตั้งสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงนาพระครูปัญญาสิทธิคุณไหมเนี่ยแบบนี้แหละ แล้ว ฝ่าพระบาทของพระเจ้าก็ยื่นออกมาพระมหากัสสปะก็ก้มลงกราบ พอพระมหากัสสปะกราบเสร็จเงยหน้าขึ้นไฟก็ลุกโชตนาการขึ้นทันที ทีนี้พอไฟดับก็พบพระบรมสารีริกธาตุ7พระองค์ที่ไม่ถูกไฟไหม้ คือพระเพลิงชำระไม่ได้เขาเรียกชำระ นะคือพระเพลิงเผาไม่ได้นะ มี1กระดูกหน้าผากพระพุทธเจ้า2และ3กระดูกไหปลาร้าด้านขวาด้านซ้าย นะ ก็รวมเป็น3องค์นะ1หน้าผาก2กระดูกไหปลาร้าด้านขวา3กระดูกไหปลาร้าด้านซ้ายเราเรียกว่ารากขวัญพระรากขวัญนะ4 5 6 7 4องค์นี้ก็คือพระเขี้ยวแก้ว คือฟันเขี้ยวของมนุษย์จะมี4ซี่เนาะนั่นแหละ ทั้งหมด7พระองค์เนี่ย พระเพลิงชำระไม่ได้ เผาไม่ได้นะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นที่พระเพลิงชำระได้เผาได้ก็จะเป็นสันฐานต่างๆอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วเนาะที่เป็นเมล็ด ถั่วเมล็ดงาเมล็ดข้าวสารหักมีสีวรรณะต่างๆเยอะแยะมากมายนะจะไม่เอ่ยนามในที่นี้ นี่พระบรมสารีริกธาตุเกิดขึ้นทีนี้พวกกษัตริย์ทั้งหลายก็มาแย่งกัน โทนพราหมณ์ก็เลยแสดงตนว่าจะขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุอันนี้เล่ารวบรัดตัดใจความเลยนะ นั่นก็แบ่งพระบรมสารีริกธาตุไปตาม เมืองต่างๆนะไปตามเมืองต่างๆก็อย่างเช่นกษัตริย์ลิชวีนะ แห่งเมืองไวสารีนะก็ไปสร้างสถูปไว้ที่เมืองไวสารี แล้วกษัตริย์สักยะก็คือตระกูลของพระเจ้าเนาะก็เอาไปไว้ที่กบิลพัส แล้วก็กษัตริย์ถุริยะ ก็ไปบรรจุไว้ที่เมืองอัลลกัสปะ แล้วก็กษัตริย์โกริยะอันนี้ก็เป็นฝ่ายแม่นะก็เอาไปไว้ที่เมืองรามคาม แล้วก็มหาพระรามแห่งเมืองเวทีปกะก็ไปไว้ที่ไปสร้างเจดีย์ไว้ที่เมืองเวทีปกะ แล้วก็กษัตริย์มัลละก็เอาไว้ที่เมืองปราวาส่วนพระเจ้าอาชาติศัตรูซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะ ก็ไปไว้ที่เมืองราชคฤห์นะเมืองราชคฤห์แล้วก็พวกมัลละกษัตริย์ ที่กุสินาราคือมรกษัตริย์เนี่ยมี2แห่งนะมีมรกษัตริย์ที่ปาวากับกุสินารานะ ที่กุสินาราเนี่ยก็ไว้ที่กุสินาราแล้วก็มีกษัตริย์เมืองโมริยะ ก็ได้พระอังคารธาตุนะไปไว้ที่เมืองบิพริวันส่วนโทนพราหมณ์ก็เอาธนานทองคำไปสักการะบูชาแล้วยังมีเรื่องเล่าอีกเยอะแต่เผอิญว่ามองเวลาไปแล้วหมดจะพอดี แม้เป็นที่น่าเสียดายนะ อะไรจะใช้ไปแล้วหมดไวเท่าเวลาไม่มี อะไรจะใช้ไปแล้วหมดไวเท่าเวลาไม่มี เวลานี่เป็นอะไรที่ใช้แล้วก็หมดไวที่สุดจริงๆนะ จงอย่าคบคนพาลสันดานหยาบ ซึ่งมีบาปทุจริตเป็นนิสัย จงสมคบกับคนดีที่มีใจ อันสดใสด้วยธรรมประจำตน จงหมั่นทำแต่บุญให้อุ่นจิต เหมือนมีมิตรเคียงข้างไม่ห่างหาย จงหมั่นนึกอย่าว่างว่าร่างกาย กับความตายเนื่องกันทุกวันเทิน ชีวิตนี้มีหวังยังต้องเกิด รีบทำเถิดบุญทานการกุศล บุญจะทำตามลิขิตชีวิตคน ติดตามตนต่อไปในโลกา อยู่ก็ดีไปก็ดีมีประโยชน์ ได้สร้างโบสถ์สร้างวัดด้วยหัตถา ได้ช่วยชาติบ้านเมืองเรื่องรือชา ได้ฉายาวีระชนคนดีเอ่ย เทศนาวสานีในท้ายที่สุดอันเป็นที่ยุติ ลงแห่งพระธรรมเทศนาในวันอัฐมีบูชานี้ ขอให้บรรดาพระคุณเจ้าและสัปปุรุษสาธุชนที่มาประชุมพร้อมกันณศาลาการประเรียนวัดตาลเอน อำเภอบางประหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจงมีความสุขความเจริญในธรรม เกิดปัญญาแจ่มแจ้งรู้จริง ยิ่งในวิปัสสนาญาณของพระพุทธองค์ และจงเจริญสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งอันพึงปรารถนา ทุกประการ เอวังก็มี ด้วยประการฉนี้ ขอเจริญพร